สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องอาการของต้นทุเรียนนะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มปลูกทุเรียนแล้วก็ยังยังไม่เคยปลูกทุเรียนมาเลยนะครับ มันมีอาการอะไรบ้างนะครับอย่างช่วงที่เราปลูกใหม่หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับมันจะเจออาการอะไรบ้างนะ คือผมจะพูดถึงอาอาการที่ผมเจอนะครับของการปลูกทุเรียนนะ ถ้า ใคร ติดตามผมอยู่ก็จะเห็นนะครับว่าต้นนี้คือต้นที่ผมทำคลิป ตัวที่ปลูกทุเรียนภาคอีสานยังไงให้รอดนะครับอ่าก็คือผมจะขุดดินนะครับขุดดินแล้วก็เอาโดโลไมต์นะครับเอาแร่ธาตุรวมรองก้นหลุมก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ยกเป็นโคกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นขอบนะครับขอบกั้นน้ำนะครับแล้วก็หน้าฝนเนี่ยผมก็จะทำร่องระบายน้ำออกนะครับอ่าร่องระบายน้ำออก แล้วก็ผมจะเอาฟางมาคลุมนะครับเพื่อรักษาความชื้นของดินนะเพราะว่าดินที่ผมปลูกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ต้นหญ้าบริเวณตามโคนเนี่ยผมก็จะไม่ได้เอาออกนะเพราะว่าดินดินร่วนปนทรายเนี่ยเวลาแห้งแล้วมันจะมีความ ดินมันจะแข็งเร็วนะครับก็คือถ้าดินมันแห้งเมื่อไหร่เนี่ยดินมันจะแข็งเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องการให้ มีความชื้นอยู่รอบต้นทุเรียนเราตลอดเวลานะครับแต่ถ้าจะเอาฟางไปคลุมไว้ ใกล้โคนก็ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราอีกนะครับผมก็เลยใช้วิธีการว่า ให้หญ้านะครับให้หญ้าเนี่ยมันขึ้นปกคลุมไปเลยนะครับแล้วเราก็ถอยฟางออกนะแต่ช่วงช่วงตอนที่ปลูกใหม่อย่างปลูกใหม่เลยเนี่ยพอลงดินใหม่ๆเลยเนี่ยผมก็คลุมฟางให้ถึงโคนเลยนะผมคลุมฟางถึงโคนเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราดินลงดินเลยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราควรที่จะรดน้ำทุกวันนะครับแล้วก็ฟางก็ควรที่จะคลุมดินให้หมดเลยให้ถึงโคนนะครับเพื่ออ่าให้เขาปรับสภาพขึ้นมาเรื่อยๆนะอ่าทีนี้จะมาพูดถึงอาการนะครับ ของ อ่าทุเรียนนะครับตอนที่เริ่มปลูกเลยนะครับที่ผมเจอนะที่ผมปลูกนะอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยที่เจอก็คือหนึ่งเลยครับใบไหม้นะครับนี่มาดูนะครับ นี่คืออาการใบไหม้นะอันนี้คือใบเก่าที่ติดมานะครับเห็นไหมมันจะมีอาการใบไหม้อย่างนี้นะครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับอาการใบไหม้อย่างนี้เนี่ยอ่า จากที่ผม วิเคราะห์มาเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการขาดน้ำนะครับเพราะอะไร ก็เพราะว่าตอนที่อยู่ในถุงดำนะครับตอนที่เราซื้อมาตอนที่เขาเขากล้าไว้เนี่ยมันมันอยู่ในถุงดำนะครับปุ๋ย หรือน้ำนะครับเขาใช้แค่ปริมาณเล็กน้อยต้นต้นพันธุ์เขาก็ได้ได้กินเต็มที่นะครับได้ใช้เต็มที่แต่พอเรามาลงดินแล้วเนี่ยอ่าเนื่องจากว่า ความชื้นน่ะ ในดินเนี่ยมันน้อยกว่าอยู่ในถุงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อ่ามันมีทั้งปัจจัยหลายอย่างครับมันมีทั้งแดดนะครับเพราะว่าตอนที่เขาเพาะเนี่ยเขามีสเลนกลางคลุมไว้พรางแสงตลอดเวลานะตอนที่เรามาปลูกก็เราไม่ได้กางสเลนนะครับคือทางที่ดีเลยเนี่ยคือเริ่มต้นปลูกใหม่ๆเนี่ยก็คือต้องกางสเลนไว้นะครับกางสเลน บังแดดให้เขาไว้แล้วก็เอาฟางมาคลุมนะครับ เอาฟางคลุมให้เขาให้ถึงโคนเลยนะครับแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคือรดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่าต้องให้เขาปรับตัวก่อนนะครับเพราะถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมผมไม่ได้รดน้ำทุกวันนะผมมีช่วงหนึ่งที่ผมติดไปดำนานะครับพอดีงานดำนามันต่อเนื่องอ่ะสามสี่วันเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามารดน้ำเลยนะครับมันก็จะเกิดอาการใบไหม้อย่างนี้นะครับใบไหม้อย่างนี้ อาการแรกคือใบไหม้นะสองคือพอหลังจากใบไหม้แล้วมันจะใบมันจะเหลืองนะครับแล้วมันก็จะทิ้งใบนะครับอ่ามันก็จะทิ้งใบเก่าไปบ้างนะอ่าอันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขากำลังเริ่มปรับตัวอยู่นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะอาการถัดมาก็คือ อ่า ต้นมันจะ ชะงักนะครับไม่เจริญเติบโตไปเลยนะครับช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยคือมันจะไม่แตกยอดมันจะอยู่นิ่งๆเลยครับใบมันก็จะไหม้อย่างนี้นะครับใบมันก็จะตกนะครับอ่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าเขากำลังปรับสภาพอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าผมเคยพูดไปนะครับว่าต้นทุเรียนอ่ะอ่าเขาต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับอย่างน้อยหนึ่งปีเลยนะเพื่อที่จะเดินราก ให้เต็มที่นะครับหลังจากหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยเขาจะโตอย่างรวดเร็วนะครับเขาจะโตอย่างรวดเร็วยันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราปลูกมือใหม่เนี่ยมีคนสอบถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับอ่าปลูกใหม่นะครับปลูกได้หนึ่งเดือนสองเดือนทำไมอาการมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อาการใบอ่อนมันตกอย่างนี้นะเห็นมีคนสอบถามมาเหมือนกันนะครับใบอ่อนมันตกอย่างนี้นะมันเป็นปกตินะใบอ่อนนะเห็นไหมใบอ่อนมันจะตกอย่างนี้ปกตินะครับ มันจะกลางก็ต่อเมื่อใบมันเริ่มแก่นะครับอันนี้เห็นไหมนี่นี่ชุดนี้นี่มัน มันเป็นกำลังจะแก่แล้วคือมันเลยใบเพสลาดออกมาแล้วคือมันกลางเต็มที่แล้วแล้วมันก็เริ่มกลางชั้นออกแล้วเห็นไหมครับนี่คือใบมันเริ่มแก่แล้วนะแต่ถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะตกลงอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันจะตกลงเนี่ย นี่คือใบอ่อนนะไม่ต้องตกใจนะครับใบอ่อนมันจะตกอยู่แล้วนะครับต้องให้ใบเขากลางเต็มที่นะครับแล้วก็สะสมอาหารนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเพสลาดถือยังเป็นเพสลาดอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเจอคือเลยเพสลาดแล้วเข้าช่วงใบแก่แล้วนะครับมันจะเริ่มแก่แล้ว อ่าต้นนี้เนี่ยอ่าผมบอกเลยว่าต้นนี้เนี่ยอายุยังไม่ถึงสามเดือนนะประมาณสองเดือนสองเดือนกับยี่สิบวันนะครับเพราะผมปลูกวันที่หนึ่งอ่าวันแรงงานอ่ะวันที่หนึ่งพฤษภาวันนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับสองเดือน อ่าสองเดือนกับยี่สิบวันอ่านะครับ คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอก่อนหน้านี้นะแต่ต้นนี้ผมไม่เจอก็คืออาการยอดแห้งก้านธูปนะครับ ยอดแห้งก้านธูปอ่าคือ มันจะแห้งมาจากยอดนะครับ ยอดตรงที่ออกเนี่ย เดี๋ยวสักพักใบมันก็จะแห้ง คือยอดมันจะกิ่วไปครับ กิ่วแล้วมันก็จะหักออกไปหลุดออกไปนะครับ ยอดแห้งก้านธูปนั้น สันนิษฐานมาจากสองอย่างนะ ผมสันนิษฐานหนึ่งคือเรื่องขาดน้ำนะครับ ถ้าใบถ้าใบมันไหม้แล้วเรามาให้น้ำทุกวันเนี่ย คือเราเพิ่มน้ำนะครับ พอพอใบมันไหม้เนี่ยเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะ เพิ่มน้ำอาจจะ วันละหนึ่งเราลดปกติวันละหนึ่งบัวใช่ไหมครับ พอใบมันเริ่มแห้งมันมีเริ่มอาการใบไหม้อย่างเงี้ยใบแห้งเงี้ยเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปเลยนะครับ ให้เขาเลยนะครับ เป็นวันละสองบัวนะครับ อ่า ถ้าเราไม่เพิ่มน้ำนะครับ ถ้าเรายังลด วันละหนึ่งบัว ใบมันไหม้แล้ว เราเห็นแล้วใบมันไหม้แล้วเราไม่เอะใจนะครับ เราก็ลดแค่เท่าเดิมตลอดนะ มันจะแห้งจากยอดนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะแห้งจากยอดลงไปแล้ว ก็คือแนะนำก็คือถ้าใบเริ่มไหม้เนี่ยให้เราเพิ่มน้ำเข้าไปครับ แสดงว่าความชื้นในดินมันยังไม่พอนะครับ เขายังปรับตัวไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงนะครับ พวกเพี้ยนะครับ เพี้ยจักจั่นนะครับ ตัวร้ายนะครับ เพี้ยจักจั่นอ่า เพี้ยจักจั่น เพี้ยกระโดด เพี้ยพวกนี้นะครับ อ่า มันจะเพี้ยไฟนะครับ มันจะมากินน้ำเลี้ยงที่ยอดอ่อนตรงนี้นะครับ ตรงตามยอดอ่อนเนี่ย ตรงตรงข้ออย่างเงี้ย พอมันกินน้ำเลี้ยงแล้วปั๊บ ยอดอ่อนมันก็ท่อน้ำเลี้ยงมันก็ขาด มันก็แตกนะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยดึงสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงยอดไม่ได้นะครับ ยอดมันก็จะแห้งไปนะครับ ไอ้กรณีก้านธูปมันจะมีอยู่สองกรณีนะ อ่า ก็คือหนึ่งก็คืออาการขาดน้ำนะครับ เขาจะเริ่มจากใบก่อนนะ ใบเขาจะไหม้ก่อน ใบเขาจะเหลือง ใบเขาจะร่วงก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นยอดนะครับ ยอดมันก็จะแห้งไหม้ไปนะครับ อ่า อันดับสองก็คือเรื่องโรคของแมลงนะครับ โรคแมลงนะครับ แมลงพวกเพี้ยพวกนี้มันจะมากินนะครับ อ่า แล้วก็ มีคำถามจากทางบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ย แล้วก็การใช้ยาฆ่าแมลง คือผมจะพูดเรื่องยาฆ่าแมลงก่อนนะ ยาฆ่าแมลงเนี่ย ผมอะสำหรับตัวผมเองนะ ผมเริ่มต้นใช้ตั้งแต่ผมเริ่มลงดินวันแรกเลยครับ ผมลงดินวันแรกเนี่ย ผมจะใช้ตัว อ่า ตัวยาฆ่าแมลงนะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นตัวอ่า อ่าสตาร์เกิลจีอ่ะสตาร์เกิลจีนะครับ ผมจะโรยโคนไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า มันจะไม่มีผลอะไรนะ ทุเรียนเล็กอ่ะ อ่า เราต้องควบคุม แมลงโรคแมลงให้ได้นะครับ เพื่อเราจะเก็บใบให้มันได้นะ นี่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ พอดีช่วงนี้แมลงมันเยอะนะ คือเราต้องเก็บใบให้เขาได้ครับ เพราะว่าพอเขาสะสมอาหารได้เต็มที่เนี่ยเขาจะแตกใบชุดใหม่ออกมานะเขาจะเดินรากเขาจะแตกใบออกมานะครับเขาใช้ใบเป็นตัวสะสมอาหารนะ เพราะฉะนั้นถ้าใบเรามันโดนแมลงเล่นงานใบเรามันเหลือน้อยเงี้ยการสะสมอาหารการเดินรากก็จะน้อยตามไปนะครับ การเจริญเติบโตก็มันจะจะชะงักจะช้าลงนะ แต่ถ้าเราเก็บใบได้เงี้ยเรื่องโรคแมลงเงี้ยถ้าเรา เอาใบไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับอ่าอย่างของผมผมมันก็มีร่วงไปบ้างนะเห็นไหมตามข้อเนี่ยมันก็ใบมันก็จะหายไปเห็นไหม มันก็จะเหลือแต่ปลายใบอย่างนี้ครับอันนี้คือแมลงเข้าทำลายนะครับแมลงมันไปกินน้ำเลี้ยงนะครับแล้วมันก็จะทิ้งใบไปเลยนะครับอ่าก็คือเราต้องเก็บใบให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าอ่าใบเป็นตัวสะสมอาหารนะครับแล้วก็ทำให้อ่า ต้นมันมีการเจริญเติบโตไม่ชะงักนะครับรากมันก็จะได้เดินดีนะครับ นะแล้วก็ระยะการ อ่าระยะของใบทุเรียนนะผมเคยพูดไปหลายคลิปนะครับก็คืออ่าตั้งแต่ตั้งปีออกมานี่นะครับตั้งปีออกมานะแล้วก็จนถึงใบแก่งี้นะครับคือใบเพสลาดก่อนที่จะเข้าใบแก่เงี้ยมันมีอายุประมาณประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันประมาณนี้นะครับจนถึงใบแก่นะหลังจากนั้นไปแล้วมันจะเป็นใบแก่ใบใบแก่ที่ปรุงแสงทำหน้าที่ สังเคราะห์แสงแล้วนะครับสังเคราะห์แสงแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมจะให้เริ่มใส่ ตั้งแต่ มันตั้งปีนะครับคือตั้งปีอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งปีอย่างเงี้ยนะครับตั้งปีอย่างเงี้ยเราก็เริ่มใส่ได้แล้วนะครับ อ ของผมจะใช้เป็นทุกสิบทุกๆสิบห้าวันนะแต่ผมจะสลับกันนะครับเป็นเคมีสลับกับ อินทรีย์เคมีนะครับกับขี้ค้างคาวที่ผมใช้อยู่ในตัวหกสามสามนะกับเคมีนะครับเคมีอาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับหรือว่าเป็นยี่สิบแปดแปดก็ได้นะอ่าพวกตัวหน้าสูงอ่ะยี่สิบแปดแปด ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าอ่า แล้วแต่ว่ามีแบบไหนก็ใส่ได้นะครับสูตรเสมอก็ได้ไม่ได้อ่าตายตัวนะครับแต่ควรที่จะสลับนะก็คือสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ อ่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่มีใบอ่อนเนี่ย ถ้ามันไม่มีใบอ่อนเลยอย่างนี้นะครับมีแต่ใบแก่เลยทั้งต้นอย่างเงี้ย ก็ใส่ให้ได้นะครับแต่ว่าใส่ให้มันน้อยลงกว่าเดิมนะครับ คือปกติแล้ว ต้นทุเรียนเนี่ยปลูกใหม่เนี่ยผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยประมาณสัก หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะ ผมจะใส่ปุ๋ยก็ต่อเมื่อเขาเริ่มตั้งปี แตกยอดนะครับพอ เราปลูกใหม่เนี่ยพอเขาตั้งปีแตกยอดปั๊บเราใส่ปุ๋ยเลยครับอ่าปุ๋ยเคมีก่อนเลยครับปุ๋ยเคมีก่อนเลยถ้าต้นเล็กขนาดนี้ผมซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยนะผมก็จะใส่แค่หนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชานะโรยรอบต้นนะครับ เสร็จแล้วก็ห่างไปอีกสิบห้าวันนะครับผมก็จะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เป็นตัวขี้ค้างคาวหกสามสามนะ ผมก็หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับโรยไปรอบๆต้นนะครับ ถัดมาอีกรอบนึงอีกสิบห้าวันนึงนะครับ อีกสิบห้าวันก็มาใส่ตัวเคมีอีกนะครับสลับกันไปอย่างนั้นนะสลับกันไปอย่างนั้นแต่ผมจะเน้นใส่ช่วงที่เขาแตกใบอ่อนจนถึงใบเพสลาดนะครับถ้าเป็นช่วงใบแก่แล้วเนี่ยเราจะลดปริมาณลงอาจจะเหลือแค่ประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนของ ของการปลูกทุเรียนนะเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ย เยอะตลอดเนี่ยอย่างทุเรียนผมเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับผมมีแค่สี่สิบต้นเองใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งผมจะใส่แค่ประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลผมก็ใส่ได้ทุกต้นแล้วแต่ถ้าท่านใดที่ปลูกเยอะๆนะครับโอ้มันก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ ซึ่งปุ๋ยตอนนี้ก็ราคาแพงด้วยนะครับกิโลนึงก็ถ้าซื้อปีกกิโลนึงก็สามสิบห้าบาทนะครับ แต่ถ้าท่านมีอ่าปลูกไว้กินเองนะครับมีห้าต้นสิบต้นอย่างเงี้ยโอ้สบายครับ ก็คือซื้อปุ๋ยมาหนึ่งกิโลเนี่ยใส่ได้ไปเลย สองสาม เดือนนะครับอ่าไม่ต้องใส่เยอะนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับอ่านี่คือการใส่ปุ๋ยนะสำหรับสำหรับที่ผมใช้อยู่นะส่วนก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำอ่าหลังจากผ่าน หลังจากที่เขาออก ใบมาแล้วนะครับใบชุดแรกนะออกมาแล้วนะครับเราก็ให้เราสังเกตใบนะครับให้เราสังเกตใบว่าใบเขาเนี่ยขยายขึ้น หรือเล็กลงนะครับจากใบเก่านะเนี่ยใบเก่าที่มาจากมาจากโรงเพาะชำเนี่ย อ่าว่าใบเขาเท่าเดิมถ้าเท่าเดิมก็คือโอเคครับอาหารเขาเพียงพอแต่ถ้าใบใบใหม่เล็กลงกว่าเดิมนะครับมีนะ ใบใหม่เล็กกว่าใบเก่าเนี่ยแสดงว่าอาหารเขาไม่พอนะอาหารเขาไม่พอแต่ถ้าใบใหม่ออกมาใหญ่กว่าเดิมอันนั้นดีครับก็คือว่าอาหารเขา ดีมากนะครับก็คือใบเขาเจริญเติบโตได้ดีครับก็คือให้สังเกตที่ใบชุดแรกนะครับให้สังเกตที่ใบชุดแรกเลยนะครับแล้วก็เรามาปรับมาปรับเอานะครับว่าควรที่จะใส่ปุ๋ยมากหรือน้อยกว่าเดิมนะครับแต่เริ่มต้นแล้วผมแค่ให้เริ่มต้นแค่หนึ่งช้อนชาไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วถ้าใบใบชุดแรกออกมามันเล็กกว่าเอ้ยใบมันเล็กกว่าใบเก่านะใบที่อยู่อ่าที่มาจากจากเพาะชำเนี่ยโรงเพาะชำเนี่ยก็คือให้เพิ่มปุ๋ยไปได้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งช้อนชาครึ่งหรือสองช้อนชานะครับอ่าแต่ถ้าใบมันใหญ่ ใบมันเท่าเดิมหรือใบมันใหญ่กว่าเก่าเนี่ยก็คือแสดงว่าโอเคแล้วปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยมันเหมาะสมนะครับหรือถ้าใบมันใหญ่มากเลยแบบใหญ่จนแบบโหตกใจอ่ะอันนั้นแสดงว่า ปุ๋ยเราเยอะเกินแล้วนะครับอาจจะทำให้กิ่งมันหักได้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำคลิป แยกไปให้อีกคลิปหนึ่งครับเรื่องอ่าการขาด อาหารนะครับของอาการขาดอาหารของต้นทุเรียนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคำถามมาจากทางบ้านนะก็ผมจะตอบให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มปลูกทุเรียนใหม่นะแบบไม่เคยปลูกมาเลยนะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับ